และในวันนี้ผมก็จะพามาชมรถ ไอ เอฟ วี สุดสวยของเยอรมัน มันจะมีสเปคที่น่าสนใจมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันใน Marder A หนึ่ง Review ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในเยอรมนีมีการพัฒนายานรบทหารราบคันแรกของชาติตะวันตก ได้เริ่มขึ้น ได้รับคำสั่งจากบุนดิสแวร์ให้กับไรเมทาย เอ จี ได้มีการทดลองและพัฒนาไปพร้อมกับโครงการ Leopard หนึ่ง ใช้เวลาประมาณ เก้า ปี ในระหว่างนั้นได้มีการสร้างต้นแบบหลายคัน ในรูปแบบสุดท้าย ยานเกราะดังกล่าวเข้าสู่การทดสอบทางทหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และในไม่ช้า ไอ เอฟ วี ก็เข้าสู่การผลิตเป็นจำนวนมากภายใต้ชื่อ SPz Marder ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง Marder ได้ผ่านช่วงแรกของการปรับปรุงให้ทันสมัย ในระหว่างนั้นยานเกราะได้รับการบรรจุกระสุนเพิ่มขึ้นสำหรับปืนใหญ่หลัก ยี่สิบ มิลลิเมตร และศูนย์เล็งของผู้บังคับบัญชาการได้รับการติดตั้งอุปกรณ์มองภาพกลางคืน Marder A หนึ่ง ถูกผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยรวมแล้วเยอรมนีผลิต Marder ประมาณ สามพัน คัน ที่มีการดัดแปลงเป็นรุ่นต่างๆ ทั้งสำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์และเพื่อการส่งออก สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม War Thunder ครับผม เป็นเกมฟรีนะครับ ถ้าหากใครสนใจ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้ล่างคลิป สามารถเข้าไปสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถที่มีชื่อว่า SPz Marder A หนึ่ง นะครับผม รถคันนี้ก็เป็นรถถัง ไอ เอฟ วี นะ เป็นรถ ไอ เอฟ วี ของเยอรมันในสายวิจัยนั่นเองครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ต่อมาจากตัว บูลด็อกเยอรมันนะครับ ก็จะมาเป็น Marder A หนึ่ง Marder A หนึ่ง ก็เป็นรถแรงห้านะครับผมมี Battle Rating อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ติดปืนใหญ่ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็นปืน อาร์ เอช สองศูนย์สอง Cannon ครับผม ปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เป็นปืนกลตัวเดียวกันกับที่ติดตั้งอยู่ในตัว Leopard สอง เค นะครับ นี่ครับผม อาร์ เอช สองศูนย์สอง หรือตัว เค พี แซด เจ็ดสิบ นะครับ ก็เป็นปืนกระบอกเดียวกันเลย โดยจะสามารถบรรจุกระสุนไปได้สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย นัดนะครับผม แล้วก็จะมี Smoke Grenade Launcher นะครับผม ขนาด หกสิบหก มิลลิเมตร หก ลูกครับ ก็จะยิงออกได้ครั้งละ สาม ลูก สอง ครั้งนั่นเอง และต่อมาก็จะเป็น เอ ที จี เอ็ม ครับผม เป็นมิลาน เอ ที จี เอ็ม นะครับผม สี่ ลูก ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ติดตั้งอยู่ในตัวรถถัง Warrior ของอังกฤษนั่นเอง แล้วก็จะมีปืนกลนะผม ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร เอ็ม จี สาม เอ หนึ่ง Machine Gun สอง กระบอกครับ ตัวแรกก็จะเป็นปืนกลร่วมแกนนะครับ ที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ กระสุน สี่พันห้าร้อย นัด แล้วก็ตัวกระบอกที่สองจะอยู่ด้านท้ายตรงนี้ครับผม ก็จะมีกระสุนอยู่ที่ หนึ่งพัน นัดนั่นเอง ความเร็วในการหันป้อมปืนนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบ องศาต่อวิ สามารถหันได้บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผม ความเร็วในการยกปืนขึ้นลง ก็จะอยู่ที่ หกสิบ องศาต่อวิเช่นเดียวกันครับ มีมุมกดอยู่ที่ลบสิบเจ็ด องศา มุมยกบวก หกสิบห้า องศาครับผม ศูนย์เล็งนะผมของ gunner ก็จะตอนเล็งปกตินะผมจะอยู่ที่ สอง จุดศูนย์ เอฟ โอ วี อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ครับผม แล้วก็ตอนซูมจะอยู่ที่ หกจุดศูนย์ แล้วก็ เอฟ โอ วี อยู่ที่ สิบสอง ครับ ของศูนย์เล็ง Commander ก็จะเช่นเดียวกันนะครับผมเท่ากันเลย fire rate ของปืน ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับก็จะอยู่ที่ แปดร้อย รอบต่อนาที เวลาในการบรรจุกระสุนนะครับจะอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ วิ มาดูในส่วนเกราะของ Marder เอ หนึ่ง กันหน่อยนะครับผม ก็ในโปรไฟล์นะครับผมเขาเขียนบอกไว้ว่า ศูนย์ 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 หมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบละเอียดกันหน่อยนะครับผม ตรงตัวถังตรงข้างบนตรงนี้นะครับผมก็จะหนาอยู่ที่ สิบเอ็ดมิลลิเมตรหมดเลยนะครับผม แล้วก็เพจล่างตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่หนาที่สุดในตัวรถแล้วนะครับจะหนาอยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับจะมีตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็เพจล่างนะผม สามสิบสองมิลลิเมตรด้านข้างข้างบนตรงนี้ สิบห้ามิลลิเมตรด้านล่างตรงนี้ สิบห้ามิลลิเมตรครับ ด้านท้ายก็ตรงนี้ สิบเอ็ดมิลลิเมตรตรงนี้ สิบเอ็ดมิลลิเมตรแล้วก็ตรงตะแกรงตรงนี้ ห้ามิลลิเมตรครับผม ส่วนป้อมปืนนะครับ ข้างหน้าตรงนี้จะหนาที่สุด ยี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ แล้วก็ด้านข้าง สิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม ตรงข้างบนป้อมตรงนี้จะ สิบห้ามิลลิเมตรหมดเลยนะครับ จะมีตรงปืนนะครับผม สิบเอ็ดมิลลิเมตรหมดเลยนะครับผม ข้างบนตัวถังก็ตรงนี้หนา สิบเอ็ดมิลลิเมตร สิบเอ็ดมิลลิเมตรแล้วก็ตะแกรงตรงนี้ ห้ามิลลิเมตรครับ ป้อมปืนตรงนี้ก็ สิบเอ็ดมิลลิเมตรหมดเลยนะครับผม เกราะเสริมชึบนะฮะด้านข้างตัวนี้จะหนาแผ่นละ ห้ามิลลิเมตรครับ แล้วก็จะมีแท็กตรงนี้นะครับผม สิบมิลลิเมตรนะฮะ ด้านท้ายตรงนี้ก็ สี่มิลลิเมตร ห้ามิลลิเมตรนะครับผม มาดูเอ็กซเรย์ภายในตัวรถ Marder เอ หนึ่ง กันหน่อยนะผม ก็ข้างหน้าตรงนี้ใหญ่ๆ ตรงนี้ก็จะเป็น Transmission นั่นเองครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นกระสุนนะครับผม กระสุนปืน ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุ ส่วนด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็น เอ ที จี เอ็ม นะครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวน้ำมันอีกถังหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนั่นเอง Marder เอ หนึ่ง จะมีพลรถด้วยกันทั้งหมด สาม นายนะครับ ข้างหน้าอยู่ด้านข้างตัวรถตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น driver แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น gunner อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น commander นั่นเองครับผม ตัว Marder เอ หนึ่ง จะมีน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง ตันนะครับผม Engine Power สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย เอช พี รอบอยู่ สองพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม Max Speed ความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผม ความเร็วในการถอยหลังก็เช่นเดียวกันนะผม เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีทั้งหมด แปด เกียร์นะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เดินหน้าหรือว่าเกียร์ถอยหลัง มาดูชนิดกระสุนของ Marder เอ หนึ่ง กันหน่อยนะผม ตัวปืน ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีกระสุน เอช วี เอ พี ที นะครับผม แล้วก็กระสุน เอช อี เอฟ ไอ ที นั่นเองครับ ในตัว สาม เซตตรงนี้นะครับผมก็จะใช้กระสุนชนิดเดียวกันกับที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น แต่จะเน้นไปที่กันคนละแบบนะผมจะมีกระสุนเรียงกันกันคนละแบบ ตัว standard ตัวนี้นะผมก็จะคละๆกันนะผมก็จะมีกระสุน เอ พี สอง นัด แล้วก็กระสุน เอช อี สอง นัดนะครับ ส่วนตัว ดี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เอ หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเน้นไปที่กระสุน เอช อี นั่นเอง โดยจะมีกระสุน เอช อี ด้วยกันทั้งหมด สาม นัด แล้วก็ เอ พี หนึ่ง นัดใน หนึ่ง ชุดนะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายนะผม ดี เอ็ม สี่สิบสาม ก็จะเน้นไปที่กระสุน เอ พี เป็นหลักนะครับ จะมีกระสุน เอ พี สาม นัด แล้วก็ เอช อี หนึ่ง นัดใน หนึ่ง ชุดนั่นเอง ความสามารถในการเจาะเกราะนะผมในมุม ศูนย์ องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร สามสิบ องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร แล้วก็ หกสิบ องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สิบสาม มิลลิเมตรครับผม ต่อมาครับ เอ ที จี เอ็ม มิลานนะผม ตัวนี้นะผมมีความสามารถเจาะเกราะสูงสุดในมุม ศูนย์ องศานะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ทุกระยะนะครับผม สามสิบ องศาเจาะเกราะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตร ทุกระยะ แล้วก็ หกสิบ องศาเจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ทุกระยะนะครับผม มีความเร็วของ เอ ที จี เอ็ม อยู่ที่ สองร้อย เมตรต่อวิ มีมวลอยู่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม เทียบเท่า ที เอ็น ที หนึ่งจุดแปดสาม กิโลกรัมนะครับผม มี caliber ขนาด หนึ่งร้อยสาม มิลลิเมตร มาดูจุดเด่นและจุดด้อยของ Marder A หนึ่ง กันหน่อยนะผม จุดเด่นอย่างแรกก็คือปืน ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่มีประสิทธิภาพในการทำลายยานพาหนะทางอากาศ แล้วก็ยานเกราะเบาได้อย่างรวดเร็วนะครับผม เนื่องจากอัตราการยิงที่ค่อนข้างสูงเลยนะ แปดร้อย รอบต่อนาที ซึ่งยิงค่อนข้างรัว แล้วก็ปืนนะผมใน หนึ่ง แม็กเนี่ยมีกระสุนค่อนข้างเยอะนะผม สองร้อย นัดเลยนะต่อ หนึ่ง แม็ก แล้วก็ป้อมปืนหมุนค่อนข้างเร็วนะผม หกสิบ องศาต่อวิ พร้อมกับความเร็วในการยกปืนขึ้นลงนะครับผม หกสิบ องศาต่อวิค่อนข้างเร็วมาก และแถมมีมุมกดลบสิบเจ็ดนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะครับ เล่นเนินได้อย่างสะดวกสบาย เอ ที จี เอ็ม Milan ก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะผม แล้วก็ตัว Marder A หนึ่ง นะครับ มีตัว Laser Range Finder ด้วยนะครับผมใน patch นี้นะครับ ตัววัดระยะนะครับผมก็จะสามารถปรับศูนย์เล็งให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ perfect มาก และข้อดีอีกอย่างนะครับก็คือ Marder มี M Mode ด้วยนะครับผม ว่าง่ายๆคือต่อให้ Gunner ที่อยู่ตรงนี้ตายนะครับผม แต่ถ้า Commander เขาไม่ตายก็ยังสามารถยิงปืนได้ต่ออยู่นะครับ และที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนั่นคือความคล่องตัวแล้วก็ความเร็วนะผมที่ดีมากๆ แล้วก็อัตรากำลังต่อน้ำหนักที่สูงนะผมว่าง่ายๆก็คือตัว Marder A หนึ่ง นี้มีความเร็วที่ดีแล้วก็ความคล่องตัวที่ดีมากๆเลยครับเราเห็นข้อดีกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อด้อยกันหน่อยนะครับผม จุดด้อยอย่างแรกเลยก็คือปืน ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีอัตราการยิงที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็มี Laser Range Finder มาให้แต่ตัวปืน ยี่สิบ มิลลิเมตรเนี่ยก็ไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการต่อสู้กับยานพาหนะภาคพื้นส่วนใหญ่ที่คุณจะต้องเผชิญนะครับผม ต่อให้เป็น รถเกราะบางๆก็ตามแต่นะผมถ้าเรายิงในระยะกลางถึงระยะไกลเนี่ยก็เจาะเกราะได้ค่อนข้างยากครับต้องต่อสู้ในระยะใกล้ถึงระยะประชิดเลยนะครับปืน ยี่สิบมิลลิเมตรถึงจะมีประสิทธิภาพแล้วก็จุดด้อยต่อมาก็คือ เอ ที จี เอ็ม มิลานนะครับผมมีเพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นแล้วก็ตัวรถนะครับผมเกราะค่อนข้างบางอย่างที่เห็นได้ในตอนช่วงเกราะเลยนะครับเกราะบางมากแล้วก็ตัวรถสูงพอสมควรนะครับผมแต่ก็โชคดีไปอย่างก็คือ ตัวถังแล้วก็ transmission ของ Marder เขาอยู่ข้างหน้านั่นเองครับก็จะมีโอกาสบ่อยที่ถูกยิงมาแล้วกระสุนจะมาโดน transmission แล้วก็เครื่องยนต์แล้วจะไม่เจาะทะลุไปโดนพลรถภายในก็ค่อนข้างบ่อยครั้งนะครับผมก็ช่วยได้เยอะอยู่ในส่วนเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหน้าป้องกันกระสุนให้ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันหน่อยละกันนะผมว่าจะเป็นยังไงกับเจ้า Marder A หนึ่ง สุดสวยคันนี้ครับ โอเค เสร็จไปหนึ่งครับ มีตรงนู้น spot ให้เพื่อน ด่านนี้มีจุด A ยึดจุดเดียวนะครับ อ่า exit ไปครับ เอส ที อาร์ วี แบบนี้นี่ผมจะเล่นเป็นแบบ ซี คิว ซี เลยนะครับ โอ้เฉียวไปนิดนึง ยิงปืนเขา โอเค แท็กพัง แท็กไม่พังด้วยนะ ยังไม่เป็นไร พยายามตัดกำลังเขา เปอร์พุชชิ่งครับ เดินหน้ามา ไม่มา สปอตให้เพื่อน โอเค เขาโดน damage ตัดปืนตัดแท็กทำอะไรได้ทำนะครับผม ค่อนข้างสำคัญ รถเรามันสาย support อยู่แล้ว นี่หนาๆยัด เอ ที จี เอ็ม ไปครับ ปืนเขาพัง ยิงตัดปืน มุมกดลบสิบเจ็ดนะฮะ ใช้มุมกดให้เป็นประโยชน์ด้วย โหมาแค่ป้อมนิดเดียว โอ้ อ่า ที่ยี่สิบเก้า yes spot รัวๆครับ เพื่อนเรากำลังอ้อมด้านหลังเห็นไหมฮะ เห็นในแมปไหม เรา spot ให้เพื่อนรู้ตำแหน่งศัตรูไว้ครับ ก็จะได้สะดวก อ่า เยี่ยม เสร็จไปหนึ่ง อ่า เยี่ยม เสร็จไปสอง โอเค มีคันตรงนี้ครับ โอเค แอคซิส ที่ยี่สิบเก้า หลบก่อนครับ โอเค ระเบิด อ่า nice reload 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 มามามาเพื่อนเรามาด้านหลังแล้วครับ เรียบร้อย โดนยิง ผมยิงปืนเขา โอเค ปืนเหลือง แต่เขาจะมีจุดห้าศูนย์อยู่นะ อันตรายอยู่ เยี่ยมครับ พังไป ตรงนี้ว่าไง โอ้ย เอ สาม ด้านข้าง <laughs> assist ไปหกเลยนะครับผม ถือว่า เดือดมาก โอเคครับ ฝั่งศัตรูก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ หลังจากที่แบบเรามาเดือดกันตรงจุด A นะครับผม นี่ครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผม support เพื่อนในระยะใกล้นะครับ คืออันตรายไหม อันตรายมากครับ แต่ความมันนี่เต็มสิบไปเลยครับผม ค่อนข้างอันตรายแต่ก็ต้องดูแมปให้ดีด้วยแหละนะครับว่าเพื่อนเรากำลังทำอะไรอยู่นะตอนตอนนั้น โอเค เพื่อนเรายิงทีสามสิบสี่ไป ก็คงชนะแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม ชนะไป โอ้ ฮัลโหล <laughs> อะไรครับนี่ จวด ข้างบนมีรถ โอเค สตาร์ทเครื่อง นี่ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเนียนมา อ้อมเข้าด้านหลัง เพื่อนเราโดนยิง เสียงดังป้องเลย ไม่รู้ตรงไหน ทีสี่สี่ หนึ่งร้อยด้วย ตัวนี้ปืนแรง โอเค gunner ปืนพัง ห้าสิบสี่ข้างหน้า ไอ เอส สอง Driver Loader หลบไปแล้วจ้ะ พี ห้าสิบสี่ อ๋อตรงนู้นตรงนู้น โอเค ปืนเขาพัง เรียบร้อยครับ อย่างรถกำลังมานะก็คงเป็น ไอ เอส สองนั่นแหละ ค่อยมาฮะ <laughs> เจอเราหลอยยิงไปรอบหนึ่ง เครื่องบิน ผมเดี๋ยวหา ที สี่สี่หนึ่งร้อยอยู่ เดี๋ยวติ๊กบอกเพื่อนกันครับตรงนี้ หลบได้ไหม อ่ะไฟไหม้ไป โอเคตรงนู้นล่วง ล่วงเองนะ มีเสียงปืนใหญ่ ตรงนี้ ผมมา โอเค เอ สามหกพัง เราสปอตไปให้อยู่ครับ ฮัลโหล โอ้โหเครื่องยนต์ เรียบร้อยครับแอซิดไป แล้วก็มีตัว เอส พี เอ ตรงเนี้ยหนึ่ง อยู่ตรงนี้ใกล้ฐานเกิดเกินอ่ะเดี๋ยวขอ หลบฉีกออกไป นี่นี่นี่เพื่อนเรายิงกดไว้อยู่ น่าจะอยู่เนินตรงนี้แหละ แปดสิบสามนัดเหลือเฟืออยู่ครับ นี่ไง เรียบร้อยครับ แซด เอส ยู สามสิบเจ็ด ถอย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  สโมก โอเคหลบได้ แล้วก็ผมเห็นสายกระสุน เอ เอ อยู่นะ เอ ส สอง อีกคัน <laughs> นู่นๆตรงนู้นอีกคัน ที สี่สี่หนึ่งร้อย สปอตรัวๆครับ เพื่อนเรารู้ตำแหน่งก็อ๋อ <laughs> จัดมันพวก มาละมาละ โอเค ปืนยิงปืนยิงปืน ปืนเหลือง reload อยู่ครับ อืมเขายิงได้ผม reload อยู่ โอเคดูจากตานี้แล้ว เพื่อนเราเข้าไปยึด ฐาน A นะ พากันโถมไปแล้วเดี๋ยวเราจะแยกออกมาอีกทางหนึ่งนะครับจะเป็นการคอยสนับสนุนในระยะไกล มีตรงนี้นะเขาพยายามจะมาตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลย ดูจากที่เพื่อนเราสปอตไว้ เดี๋ยวเรา แยกตัวออกมาครับ มี ที เก้าสิบสอง แล้วก็ เอ็ม ห้าสิบ on toast โอเค เรียบร้อยฮะ ผมเก็บ ที เก้าสิบสอง ไปก่อนคือมันตัวอันตราย มี Heat เอฟ เอส อะไรนู่นนี่นั่นอีก เดี๋ยวนะมีรถถัง คันหนึ่งตรงนี้โอเคเพื่อนเรายิงไป บี เอ็ม พี หนึ่ง ต้องประเมินศัตรูด้วยนะครับว่าตัวไหนคือตัวอันตรายที่คุณจะเป็นที่จะต้อง อ่า เอาออกไปก่อนนะครับ เพราะว่า เอ ที จี เอ็ม เรามีสี่ลูกเท่านั้น ปืน ยี่สิบมิลลิเมตรก็ไม่เพียงพอที่จะโจมตีศัตรูในระยะ กลางถึงระยะไกลบางทีแบบใกล้ๆก็ยิงเข้าค่อนข้างยากนะครับ ถ้าศัตรูไม่หันข้างให้นี่รถเกราะบางๆก็ยิงเข้ายากอยู่ อ่าตรงนี้เพื่อนเรายิงไปครับ เอ็ม ห้าสิบ ที่เราสปอตไว้ โอเคมีตรงนู้นครับ น่าจะ ที สามสิบสี่ เดี๋ยวเรา รอยิง เอ ที จี เอ็ม โอ้ มีปืนมีกระสุนมา ตรงนู้น หลบมาอีกมุม อยากจะ เคลียร์เจ้าตัวปัญหาตัวนี้ก่อน ดูจากในมินิแมปคือเขากำลังขึ้นที่มามาละมาละ โอเคครับ ผมแหวนป้อมปืนค้างโหลดเดอร์ตาย มีคัน บูลด็อก โดนทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยฮะ เหลือลูกเดียว เอ ที จี เอ็ม ลูกเดียว อ่า nice Panther ตรงนู้นก็มีคัน <laughs> เล็งผมอยู่ โอเค critical hit เนี่ยยิงเข้าค่อนข้างยากเลยขนาด light tank ด้วยกันนะ ต้องหวังในระยะใกล้ปืน ยี่สิบมิลลิเมตร เครื่องบินมาครับ เป็นไงครับ เอ็ม สิบแปด Hellcat เรามี Laser Range Finder ยิงได้สบายๆอยู่แล้วฮะ เอ่อ Hellcat ธรรมดานะ โอเค reload โอ้ บูลด็อก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวซ่อมก่อน อาราโด เยี่ยม เก็บงาน สวยงาม แหม ทีมเวิร์กกันสุดๆ แต่ยังมีคันนั้นอยู่ น่าจะเป็น คอนแวร์ เขาโผล่มานิดเดียว ผมไม่อยากเสีย เอ ที จี เอ็ม ลูกสุดท้ายไป มันค่อนข้างสำคัญ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ที่อยากจะพังให้ได้เร็วที่สุดนะ อ่า เพื่อนเรายิงได้ครับ เสียหาย สวยงาม เครื่องบิน แพนเทอร์ ตรงนู้นค่อยเคลื่อนที่ โอเค สปอตใหม่ อี สี่เจ็ด นะ น่าจะได้อยู่ฮะ โอเค หลบออกมา หามุมดีๆกว่านี้ โผล่มาแค่นิดเดียว นี่ เขาอยู่ตรงนี้เลย ยิงไปสอง assist ไปสองนะฮะ เนี่ยเพื่อนเราบุกเข้า A ค่อนข้างเยอะ ผม ผมก็เลยแยกออกมา มาคอยกันไอ้พวกรถที่มันจะมาด้านข้างให้ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ เพื่อนเราทิ้งระเบิดพังไปสองคัน เอ ที จี เอ็ม หมดแล้วนะ ถ้าจะไปเติม A ก็อยู่ค่อนข้างไกล เดี๋ยวมาสปอตเพื่อนใกล้ๆตรงนี้ให้ ก็จะได้รู้ตำแหน่ง นี่หน้าฐานเลย <laughs> โอเค สปอต nice ทิ้งระเบิดได้สวยงาม assist รัวๆ โอ้ hello my friend เรียบร้อยฮะ ทีหนึ่งหนึ่งสี่ โอเคแล้วล่ะ เหลืออยู่แค่หนึ่ง player เดี๋ยวเรากลับไปเติม เอ ที จี เอ็ม สักครู่นะครับ ก็คงชนะแล้วล่ะนะ มีเครื่องบินมาครับ แล้วก็ตรงนู้นหนึ่ง เอ็ม ห้าสิบ เรามี Laser Range Finder วัดระยะได้นะ ปรับสูตรเล็งให้เองเลย โอเค reload อ่ะ เขาถูกยิงครับ แบกระเบิดมาลืมล่ำลืมล่ำเลย โอเค ยิงโดน อีกจะเข้าฮิต เรียบร้อยครับ assist ไป ก่อนตายยังทิ้งระเบิดได้อยู่นะ เอ สอง ดี หนึ่ง โอเคครับ ก็ชนะเรียบร้อยครับผม โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเจ้าตัว Marder A หนึ่ง นะครับผม ก็อย่างที่เห็นได้ใน gameplay เลยนะครับว่า Marder A หนึ่ง เนี่ยเป็น ไอ เอฟ วี ที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับ แรงของเขานะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับรถถังของศัตรูโดยตรงนะครับผม คือไม่ได้มีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับรถถังมากนัก ว่าง่ายๆก็คือ support จ๋ามากเลยนะครับผม กลยุทธ์มีค่อนข้างหลากหลายนะครับผม เพราะว่าตัวรถเนี่ยมีความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวที่ค่อนข้างดีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการไปยังตำแหน่งจุดยึดจุดพวก เอ บี ซี อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปคอยแอบซุ่มโจมตีพวก ยานเกราะเบาของศัตรูที่จะทำการเข้ามายึดจุดนั่นเองครับ แล้วก็คอยใช้ เอ ที จี เอ็ม นะครับผมในการเก็บศัตรูที่คุณคิดว่ามันเป็นตัวอันตรายสำหรับ เพื่อนร่วมทีมเรานะครับผมก็คอยยิงเป็นครั้งคราวเนื่องจาก เอ ที จี เอ็ม มีเพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องยิงให้ตายนะครับผม ขอแค่ให้พวกอุปกรณ์ภายในตัวรถพังหรือว่าพลรถของศัตรูตายนะครับ ก็จะเป็นการลดประสิทธิภาพของยานพาหนะศัตรูลดลง ก็ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์นะครับผม แต่ถ้าหากว่าคุณเล่นแล้วไปเจอพวกด่านแคบๆนะครับผม มันบังคับให้คุณ ซี คิว ซี เนี่ยก็พอทำได้นะครับผมพยายามไปกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ สนับสนุนพวกเขานะครับ ถ้าหากเพื่อนเราถูกยิงเงี้ยเราก็ไปซ่อมให้เขาอะไรแบบนี้นะครับผม ถ้าเราเจอศัตรูก็พยายามยิงแท็กแล้วก็ยิงปืนให้เขาพังนะครับ ทำยังไงก็ได้เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยสังหารศัตรูให้ได้ง่ายที่สุดนั่นเอง โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับผม ดังนั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ